สวัสดีค่ะ มาตั้งไกล เป็นตำบลเล็กๆ เป็นตำบล ตำบลหรืออำเภอ นี่ค่ะ มาดูห้องพัก ขอรีวิวตรงนี้ก่อน มีเตารีดให้ โอ้ ตู้เสื้อผ้า บักอย่างใหญ่เลยค่ะ
I'm gonna bring him. Did you bring all your coats in?
นี่ค่ะ มีที่วางเตารีด เออที่รองรีดให้พร้อม ตู้เสื้อผ้าสองตู้ Where you go?
I'm going to get me other coat from the car. Don't, when, when you do the video, don't forget to show the holes here.
โอเค <laughs> โอเค <laughs> นี่ค่ะ รีวิว room What? Oh yes, I see, I see.
You see? Because there's a handle there
Yeah.
and pull off.
อืม
I'm gonna get the, sh-, the boots as well, so they,
Yeah, okay.
they're not cold outside, okay?
อืมอืม yes โอเคครับ โอ้ นี่เป็นที่ อืมพ่อใหญ่บอกว่า อย่าลืมถ่ายหม่อง นี่ค่ะ เบิ่ง <laughs> หอยขาดเด้อเพิ่นว่ามันเป็น สงสัยเขาดึง นี่ค่ะ รีวิวห้อง ห้องก็ใหญ่กว้างอยู่ สะอาดอยู่ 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 เตียง เตียงนอนห้าฟุต เตียงนอนห้าฟุต เต็มห้าฟุตบ่คือหน่อยแท้ นี่ค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวถอยอีกหน่อยก่อน ถอยอีกหน่อยก่อน ถอยอีกหน่อยก่อน นี่ค่ะ ผ้าม่านสวยบ่ ผ้าม่านก็สวยอยู่พี่น้อง เอ้า อันนี้เปิดไม่ได้ <laughs> มันเป็นโต๊ะเฉยๆ มันรู้ว่าหันผิดที่ เปิดบ่ได้ค่ะ หรือมันเราดึงไม่ออก เปิดไม่ได้ นี่ค่ะ ดูวิวข้างนอก ดูวิวข้างนอก บ่เปิดม่านไปให้เบิ่งดอก เบิ่ง เบิ่งลอดม่านไปเด้อค่ะพี่น้อง ห้องกว้างอยู่ ห้องกว้างห้องใหญ่ มีโซฟาให้ นี่รีวิว มีโซฟา มีโต๊ะนั่ง รับแดด รับแดด เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้บ่พอแดดเลยมา หนาวเมิดมื้อนั่งรถ เต้า มีที่นั่ง นี่ค่ะ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย มีทีวี ทีวีกระจอใหญ่เติบอยู่ จากนิ้วเนี่ย สามสิบสองนิ้ว นี่ค่ะ นี่เป็นหลังคาเด้อค่ะ หลังคา หลังคาเปิด หลังคาเปิด หลังคา นี่ค่ะ หลังคาเปิด เบิ่งวิวข้างนอก สามารถมอง สามารถมองเห็นวิวข้างนอกเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ วิวข้างนอกเบิ่ง เห็นเขาบ่แต่บ่บ่ค่อยชัดปานใดเพราะว่ามีเมฆหลาย มีเมฆหลาย นี่ค่ะ หลังคาข้างนอก อันนี้เป็นหลังคาเด้อ เป็นหลังคา แล้วก็ใส่กระจก นี่ค่ะ มองออกไปวิวข้างนอก มันสิบ่ค่อยชัดดอก มันมัวอากาศมันเย็น มันก็ อันนี้ก็สามารถปิดได้ โอ้ สูงเติบ นี่ค่ะ เลื่อนปิด เลื่อนปิดได้ นี่ค่ะ เลื่อนปิดได้ เลื่อนปิด เลื่อนเปิดได้ บรรยากาศ โอ้ ก็ให้ฟ้าแจ้งแน่เถอะสิได้เบิ่งดาว พี่น้อง ห้องสวยสวย ห้องสวยขนาดเลย รีวิวห้องพัก ห้องสวย ห้อง ถือว่าจัดได้ดีอยู่ค่ะ จัดได้ดีอยู่ มีกาแฟ มีหยังให้แน่ อันนี้กาแฟ กาแฟคั่วบดสำเร็จรูป เฮ้ย ฮอตช็อกโกแลต ฮอตช็อกโกแลต มี coffee มีกาแฟ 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 มีกาแฟหลายรสอยู่ มีขนมให้สองอัน มีขนมให้สองอัน มีชา มีชา มีอันนี้นม นมเป็นซองน้ำตาล มีกบโอเคค่ะ มาเบิงมาเบิงห้องน้ำ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำแป๊บหนึ่ง ห้องน้ำโคตรใหญ่เลย ใหญ่กว่าห้องนอน ใหญ่กว่าห้องข่อยอีก ใหญ่กว่าเฮียนข่อยอีก ใหญ่กว่าห้องข่อยนอนอีก เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ อ่างล้างหน้าสอง อ่างล้างหน้าสองที่ หนึ่งที่ สองที่ นี่ค่ะ อ่างล้างหน้า เบิ่ง ห้องอาบน้ำ อ่างจากุซซี่ <laughs> อ่างอาบน้ำอันนี้เป็นชักโครกของน้ำสวยอยู่ อันนี้เป็น นี่ค่ะ อ่างล้างตูด <laughs> อ่างล้างตูดค่ะนึกว่าแต่เขาไว้จะซักผ้าอ้อมเพราะยังว่าบ่เคยเห็นติเพิ่นเนาะกำลังจะเห็นค่ะ บรรยากาศห้องบรรยากาศห้องห้องก็กว้างกว้างห้องน้ำยังกว้างเลยยังกว้างยังไงนี่ค่ะ บรรยากาศ โอเค เก็บบรรยากาศมาฝากบรรยากาศมาพัก ก่อนสิเดินทางกลับไทย แต่ว่ามาพักมื้อนี้โอ้ย อากาศบ่เป็นใจเลยเห็นบ่คะแนมเห็นวิวบ่วิวเขาสวยบ่คะโอเค คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ